หลายคนอาจจะไม่เคยมาเล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ว่าเล่งหงเดิมคือภัตตาคารอะไร
คือนิวเปงเชียงค่ะ คุณพ่อคุณแม่หมวยเนี่ยก็เป็นถ้าพูดถึงอากงอะค่ะอากงก็จะเป็นเสือผืนหมอนใบมาจากเมืองจีนเลย แล้วอากงก็เป็นอาจ้งมาก่อนนะคะ ในภาษาจีนแต้จิ๋วอาจ้งก็คือพ่อครัวนะคะ แล้วส่วนคุณพ่อเนี่ยก็ สืบทอดมาจากอากง อากงเปิดร้านอาหารเองที่7ชั้นเยาวราชนะคะ แล้วคุณพ่อก็ฝึกงานครัวกับอากงมาตั้งแต่เด็ก แล้วพออายุ 12 นี่คุณพ่อเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอายุ 12 ปี ก็ได้ลงครัวเองที่เท็กซัส หลังจากที่พบรักกับคุณแม่เป็นแม่ค้าขายของตลาดสด ตอนนี้เป็นมนต์รักตลาดสดเลยค่ะ ก็ได้แต่งงานกัน แล้วพอมีครอบครัวของตัวเองมีลูก ป๊าป๊าก็เลยบอกว่า ต้องขออากง อากงชื่อเปงเชียงค่ะ อากงชื่อเปงเชียงแซ่เตียนะคะป๊าป๊าเลยบอกว่าขออนุญาตอากงว่าออกมาทำมาหากินเองเพื่อสร้างธุรกิจให้กับครอบครัวตัวเอง ก็เลยมาเปิดนิวเปงเชียงคำว่านิวเปงเชียงก็แปลว่าเอาคำว่านิวใส่เข้าไปนิวเปงเชียงอะค่ะ เปิดครั้งแรกของที่ป๊าป๊ามาเปิดเองในพศ 2499 ตรงถนนสุริวงศ์นะคะ หัวถนนสุริวงศ์ค่ะ แถวแถวโรงแรมรามาดาเก่าไอ้มนเทียนตอนนี้อยู่ตรงข้ามมนเทียนแถวนั้นนะคะ สุริวงศ์ที่นั่นจะดังที่สุดของป๊าป๊าตอนนั้นก็คือไก่หัน ไก่หันเนี่ยป๊าป๊าจะคิดสูตรเอง แล้วก็คิดเครื่องจักรในการหันไก่ ซึ่งตัวนี้อร่อยมากนะคะก็เครื่องเนี่ยก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ย จะคล้ายๆแม่ประนอมแต่อากูทำเองป๊าป๊าให้สูตรแล้วอากูมาทำเองก็จะอร่อยค่ะ ไก่หันเนี่ยเราจะใช้ไก่บ้านไก่เลี้ยงก่อนถูกมากตัวหนึ่งขายที่ 12 บาท 8 บาทถึง 12 บาทเนี่ยค่ะ สมัยโบราณนะคะ แล้วพอประสบความสำเร็จที่นิวเชียงก็จะมีหมูหันค่ะ ที่นิวเชียงจะดังเรื่องหมูหันหูฉลาม แล้วก็ไก่หันที่ขายดีมาก แล้วพอเปิดสำเร็จป๊าป๊าก็เลยคิดว่าอยากจะไปต่อละ อยากจะทำภัตตาคารที่มันเป็นแต่ก่อนเป็นที่สุริวงศ์เนี่ยเป็นปั้วเปิดจิ๋วเล้าก็คือว่าครึ่งหนึ่งเป็นแอร์อีกครึ่งหนึ่งเป็น open air อีกครึ่งหนึ่งเป็นแอร์ห้องแอร์นิดหน่อย เสร็จแล้วป้าเลยบอกว่าโอ๊ยอยากจะทำห้องใหญ่ขึ้นละ ก็เลยไปทำอยู่ที่สีลม เปิดชื่อคำว่าเล่งหงคำว่าเล้งแปลว่ามังกร หงคือนกหง ซึ่งเป็นสัตว์คู่บารมีของฮ่องเต้ป๊าป๊าเลยเปิดเล่งหงโดยมีคอนเซ็ปต์ที่เล่งหงเป็นอาคารแอร์นะคะ เป็นตึกเช่าอยู่เป็นตึกแถวประมาณ 3 ห้อง แล้วตอนหลังค่อยขยายมาอีกหนึ่งห้อง เปิดในพศ 2504 ค่ะ คำว่าเล้งก็คือเป็นสัตว์มงคลที่นั่นจะมี concept ใหม่ก็คือทำติ่มซำเป็นเชฟที่มา ป๊าป๊าก็ไปเรียนมาจากที่ฮ่องกงเท่าที่ทราบมาที่ป๊าป๊าเล่ามาแล้วก็มีเชฟมาแล้วก็มาฝึกทำในนี้โดยที่ตอนนั้นก็จะเป็นคนรุ่นป๊าป๊านะคะ ที่นั่นก็จะดังติ่มซำก็เป็น air condition ทั้งหมดเลยตกแต่งในสไตล์ฮ่องกง พอเปิด 2504 ก็ประสบความสำเร็จก็เลยป๊าป๊าคิดอยากขยายใหญ่ขึ้น ก็เลยใช้คำว่านิวเบงเชียงไปเปิดใหม่ที่สาทรแล้วยุคสุริวงศ์เมื่อนิวเบงเชียงที่สาทรก็จะเปิดในปี 2510 ค่ะพ.ศ. 2510 ที่สาทรโดยมี concept ที่นู่นเป็นภัตตาคารจีนแห่งแรกในกทมเป็นตึก 4 ชั้นแล้วมี air condition ทั้งหลังแล้วมีลิฟต์ที่นั่นจะเป็นภัตตาคารที่มีลิฟต์สามารถขึ้นลงได้ 4 ชั้นซึ่งลิฟต์นี่เห็นแล้วก็มีแอร์ทั้งหลังรู้สึกจะเป็น แอร์จากที่เยอรมันหรือที่นอร์เวย์ที่มี เทคนิคทางด้านนี้ค่ะก็เชิญเขามาที่นั่นก็จะมีเวทีแล้วก็มีดนตรีของอาชัยยุทธเวชสวรรค์จะมีนักร้องอย่างฮอตเปปเปอร์พี่ผุดพี่ฝนอะไรพวกนี้ค่ะเยอะๆแล้วก็นักร้องจีนไปหมงอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็จะมีโชว์จากต่างประเทศอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นิวเบเชียงนะคะต้องเรียนให้ทราบจะมีพระกระโดดกำแพงหมูหัน พระกระโดดกำแพงหมูหันแล้วก็ ออเดิร์ฟเย็นที่เขาจะจัดเรียงตัวเป็นรูปมังกรรูปหงส์รูปอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ติ่มซำติ่มซำคือเป็น main หลักที่ทำขายดีมาก นะคะแล้วที่นั่นก็จะสามารถรองรับแขกได้วันละ 3,000 คนเป็นอาคาร 3 ชั้นที่เราสามารถรองรับแขกได้ ก็จะปิดตัวลงในปี 2522 เพราะว่า2520 เพราะว่ามันเจอเรื่องของการตัดถนนสาทรก็เลยไม่ได้ทำอาหารที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ของนิวเวนเชียง คือไก่ขอทานค่ะ
อืม
ไก่ขอทาน
แต่ราคาอาจจะไม่ห่อด้วยดินครับ
ค่ะ ห่อด้วยดินค่ะเป็นดินเหนียวอันเนี้ยคือไก่ขอทานเนี่ยก็ตอนนั้นบอกป๊าป๊าบอกว่าอยากจะมาทำ ป๊าป๊าเขาก็บอกสูตรทั้งหมดเลย ป๊าป๊าบอกว่าแต่ขอโทษนะคะพูดในภาษาพ่อลูกแต่มึงคิดอย่าคิดทำเลยเพราะกว่ามึงจะทำได้ตัวหนึ่งอ่ะมึงขายไก่แช่เหล้าไปได้เป็น10ตัวแล้ว เพราะว่าวิธีการทำอ่ะด้วยดินเหนียวคือป๊าป๊าเป็นคนชอบทำอาหารเป็นคนคิดสูตรคิดอะไรขึ้นมาเรื่อยๆไก่ขอทานเนี่ยป๊าป๊าบอกว่าดินที่เดียวที่มึงจะใช้ได้คือดินที่ราชบุรี ดินเหนียวที่ราชบุรีแล้วต้องนำมาหมัก หมักเสร็จต้องกรองกรองเสร็จแล้วหมักหมักเสร็จแล้วปล่อยให้แห้งแล้วมาทำใหม่เฉพาะขั้นตอนนี้ 3-4 วันเพราะฉะนั้นอย่าคิดหาทำเพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาไก่ทั้งตัวนะคะท่านคะมาใส่เครื่อง ใส่เครื่องเสร็จต้องห่อฟลอยด์ห่อฟลอยด์เสร็จต้องเอาดินเหนียวที่ได้ที่เหลวก็ไม่ได้แห้งก็ไม่ได้ปิดทั้งตัวแล้วเอาเข้าเตาอบ ใช้เวลาอบประมาณ 4-5 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นลำบากมากในการทำตัวนี้แต่ก็ถือว่าเป็นอาหารที่คนชอบมากนะคะดีมาก เจ้าสัวสมัยก่อนจะจองมาทาน สิ่งอีกอันหนึ่งที่เป็นอาหารโบราณไม่ทราบว่าอันนี้ท่านจะเคย ได้ยินกันหรือเปล่า ตังกวยขู ตังกวยขูกับไอ เอียจีขูเอียจี้ก็คือมะพร้าวตังกวยก็คือลูกฟักค่ะ อันนี้เป็นอาหารจีนของฮ่องเต้จริงๆ ที่ป๊าป๊าไปถอดสูตรมาจากหนังสือจีนโบราณป๊าป๊าชอบศึกษาด้วยตัวเอง ก็หัดเรียนหัดอ่านภาษาจีน เพราะฉะนั้นตังกวยขูเนี่ยก็จะเป็นตังกวยทั้งลูก ซึ่งเราจะต้องเป็นฟักแก่ แล้วใส่น้ำซุป เวลาตุ๋นเนี่ยเขาจะกินในหน้าร้อน เพราะว่า ตัวตังกวยเนี่ยจะมีฤทธิ์เย็น แล้วก็ใส่ในเครื่องปรุงที่จะได้ความหวานเย็นจากตังกวย อันนี้อร่อยมาก ใช้เวลาทำประมาณ 4-5 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะท่าน เอียจีขูก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น2รายการนี้จะเป็นอาหารโบราณที่จะไม่ค่อยมีใครทำเลยหมายว่าจะหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินด้วยค่ะ
ไม่เคยได้ยินนะ
ค่ะ
เราเด็กๆเราก็คงไม่ได้ผ่านหูมัน
ค่ะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเพื่อทราบว่า ด้วยพอดี รุ่นหมวยดูแลอยู่นะคะ แต่ว่ากำลังจะฝึกให้ลูกชายขึ้นมารับมือตรงนี้ เพราะว่าลูกชายเองก็ทำอาหารเป็น ที่ถนัดทำตอนนี้ก็คือ เขาเรียกหูฉลามเจียนฮ่องเต้ เป็นหูแผ่น หูแผ่นก็คือเหม่งซิก เหม่งซิกเป็นหูแผ่นใหญ่ เอามาเจียนก็คือเป็นเจียนน้ำคลุกคลิกอะค่ะ ตัวนี้จะอร่อยแต่ใช้เวลาทำนาน เพราะว่าตัวหูเองเนี่ยเราล้างเองเป็นหูแผ่นที่เป็นเหม่งซิกตัวใหญ่ๆ หูฉลามใหญ่ ค่ะ ตัวเนี้ย ลูกชายก็ทำได้ค่ะ แล้วก็เป็น เคยขายคือกระเพาะปลาผัดแห้ง ถ้าท่านมาตอนแรกๆจะมีห้องกระเพาะปลา แต่เดี๋ยวนี้กระเพาะปลาโลละประมาณ 10,000 แล้ว ทำไม่ได้เพราะว่าราคาแพงมาก ยกเว้นว่าแขกจอง อีกตัวหนึ่งก็คือปลิงทะเล ปลิงทะเลหลังสุดเนี่ยที่ด้วยมันติดกฎหมายไซเตส ทำให้นำเข้าไม่ได้ ปลิงทะเลตอนนี้ ราคากิโลละ 20,000 บาท <laughs> อันนี้ปลิงแห้งนะคะ ปลิงแห้ง จากที่แต่ก่อนเคยซื้อเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยประมาณกิโลละ 6,500 ถึง 8,500 ตอนนี้ 20,000 เอาไม่มีของด้วย แต่ปลิงทะเลตอนนี้พักหลังคนมานิยมทานเพราะว่าเขาบอกว่ามันบำรุงเลือดค่ะ มีคนมาหาทานเยอะ ค่ะ แล้ววันนี้ที่จะเรียนนำเสนอท่านหมวยก็พูดเสียยืดยาวขออภัยนะคะ ถ้าเบื่อก็ยกมือได้ค่ะ วันนี้ที่หมวยจะนำเสนอก็คือได้คุยกับท่านเมื่อวานท่านมีเมตตามาก ท่านบอกว่ามีอะไรอยากจะนำเสนอให้โอกาสหนู หนูก็เลยขออนุญาตนำเสนอวันนี้ก็คือ เนื้อปลาต้มเกี๊ยงบวยใส่ขิง คนจีนเราถ้าจีนแต้จิ๋วนะคะหมวยเป็นแต้จิ๋วเตี๋ยจิ๋วนาง 100% ก็เราจะเรียกว่ากัวเจียนจื้อ กัวเจียงจื้อก็คือจะแบบทำอย่างละครึ่งครึ่งเอาหลายๆอย่างมา mix กันเพื่อให้รสมันกลมกล่อมวันนี้ก็จะเป็นน้ำบ๊วยนะคะบ๊วยเม็ดมาจากเมืองจีน เมืองจีนก็จะมีมณฑลหนึ่งที่เขาปลูกบ๊วยเฉพาะเลยนะคะเราก็จะสั่งจองบ๊วยกับเขาปีหนึ่งเราจะสั่งประมาณ 40 ถัง เราจะเก็บสต็อกเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขานิยมเป็นพวกโปรไบโอติกก็คือการของหมักดองถ้าเรายิ่งเก็บอายุนานขึ้นนะคะมันก็จะมีพลังชีในอาหารมากขึ้น ตอนนี้บ๊วยหมวยจะเก็บอยู่ประมาณ หลังสุดหมวยมีอยู่ถังหนึ่งอากูเขาเก็บไว้ให้ 40-50 ปีละ บ๊วย 50 ปีที่มันจะเป็นวุ้นเลย ซึ่งถังนี้หมวยไม่ได้เปิดเป็นไหดินอยู่ค่ะ ยังเป็นไหดินอยู่ แล้วก็หมวยเปิดมาถังหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยววันไหนจะฝากให้ท่านได้ลองดู ถ้าท่านมีโอกาสมาข้างหน้านะคะ หมวยจะเตรียมบ๊วยมาให้บ๊วยอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นวุ้นเลย ไอ้ตรงที่เป็นน้ำมันธรรมดาเราบ๊วยดองนี้จะเป็นน้ำเหลวๆเหลวๆแต่ตัวนั้นน่ะจะเป็นวุ้นด้วยตัวของมันเองพวกนี้เป็นเขาบอกมันเป็นพลังชีพของสิ่งของ วันนี้คุณขออนุญาตนำเสนอเนื้อปลาต้มบ๊วย ซึ่งเป็นบ๊วยมาจากเมืองจีนเดี๋ยวมันจะให้ชิมบ๊วยนะคะ ท่านชิมนิดเดียวก่อนชิม ขออนุญาตแนะนำตามที่ป๊าป๊าเคยสอนมา การที่เราจะชิมอะไรให้ทานน้ำชาก่อนหนึ่งคำเป็นการล้างปากล้างทั้งหมดเลย พอเราทานน้ำชาปุ๊บเนี่ยมันจะปรับเหมือนปรับลิ้นเราให้มันเป็นสู่ความเป็นปกติ แล้วชิมบ๊วยวันนี้หมวยมีบ๊วยมาให้ชิม แต่อยากให้ชิมนิดเดียวเพราะว่ามันเค็มค่ะ แต่จะได้ความหอมของบ๊วย เมืองไทยเองมีนะคะ เป็นลูกท้อ เขาเรียกบ๊วยแต่เป็นลูกท้อแต่ว่า ความหอมแล้วสู้ไม่ได้เลยค่ะ มีคนเขาให้หมวยเทสแล้วสู้ไม่ได้เลย วันนี้ก็เลยบ๊วยเจียงจื้อของเราก็จะเป็นบ๊วยใส่ขิง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำซุปของเรานะคะ อันนี้จะหอม แล้วก็เวลาเนื้อปลาขออนุญาตนำเรียนว่าถ้าชอบเนื้อปลาแบบ พอดีทาน ไม่ต้องสุกมากประมาณ 70% ก็แนะนำให้ลวกเอง ลวกเองเนี่ยคือใครจะทานประมาณไหนลวกตามใจชอบบางคนชอบสุกมาก แต่ถ้าทางหมวยที่เขาทานกันก็ประมาณ 70-80% คือพอมันใสๆขาวๆนิดนึงก็ทานได้เลยเพราะว่าปลาเราเป็นปลาเป็นปลาสดค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกราบขอบพระคุณค่ะเหมือน
เดี๋ยวผมมีคำถามผมมีคำถาม
ค่ะเรียนเชิญ
ผมมีคำถามเมื่อกี้คุณหมวยบอกว่ามีอย่างหนึ่งที่แบบคนเป็นมีชื่อเสียงมากแล้วแขกชอบมากไก่หัน ทำไมปัจจุบันถึงหายไปล่ะครับ
อ๋อไก่หันขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ ไก่หันเนี่ยมันเป็นไก่ที่ ป๊าป๊าบอกเมื่อก่อนเราใช้กาจี้กาจี้ก็คือไม้กงกลาง เราใช้ไม้กงกลางพักหลังหาไม้กงกลางยากอันที่หนึ่งอันที่สองการที่เราหันไก่เนี่ยเขาป๊าป๊าเขาจะใช้เครื่องเขาคิดเครื่องขึ้นมาในการเสียบไก่และหันไก่ ไก่ตอนนั้นเนี่ยกว่าจะหันขึ้นมา10 ตัว 20 ตัว มันยากกว่าไก่แช่เหล้าราคาก็เรียกไม่ได้เหมือนไก่แช่เหล้าซึ่งไก่แช่เหล้าไม่ทราบวันนี้ได้ทดลองยังคะ ไก่แช่เหล้าของเราเนี่ยจะมีคอนเซปต์ว่าหนังกรอบเนื้อนุ่มหวานจุยซี่จะเป็นความหอมธรรมชาติของไก่บ้านนะคะของไก่แช่เหล้าที่นี่
ไก่บ้านที่ไหนครับ
แล้ว ค่ะ
ไก่บ้านที่ไหนครับ
ออก มาเล่าหน่อยว่ารู้สึกไงวันนี้ คุณบุญมีเมื่อกี้นี้ผมร้องเพลงเสร็จ มานั่งถึงปั๊บ เขาบอกให้ผมทานไก่แช่เหล้าเลยเขาบอกอร่อยมากอร่อยยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ขอบพระคุณค่ะ
อย่างที่คุณหมวยว่า เนื้อหวาน จุยซี่แล้วก็หนังกรอบ
ค่ะ
แล้วรสชาติดีมาก
ขอบ
ผมกินจนหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่คอ
อ๋อ